สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Kawasaki Z สี่ร้อย SE ครับ คันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่ง จะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเดินไมล์สวยใสครับ เหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ กุญแจคันนี้ให้มาครบ สอง ดอกนะครับ หัวโช้คสวยครับ แล้วบอกว่าแทบไม่มีรอยขันรอย service เลยครับ แผงคอบบนเดิมสวยครับ คันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์อ่าตุ๊กตาตุ๊กตาแฮนด์แต่งจากโมโตรันนะครับ แฮนด์จะเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ปลอก ปลอกแฮนด์เดิม กระจกไปแฮนด์แต่งทรง CRG ครับ มือคลัตช์มือเบรกนะฮะ เป็นของเดิมไม่คดไม่งอ กระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดล่อน ประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนรางครับ ฝาถังน้ำมันเดิมสวยครับ แทบไม่มีรอยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังแต่งจากศูนย์มีมาให้ครบครับ ตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าแทบไม่มีขนแมวไม่มีบุบลักยิ้มครับ เบาะนั่งเบาะซ้อนครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูไฟที่กันท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวครับนี่ชิวหน้าเดิมติดรถจากศูนย์นะครับมีมาให้ด้วย โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ มีเพียงรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้านี่ครับเป็นยางชุดที่ สอง สภาพคันนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบล้อด้านหน้าพ่นสีทองสวยครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยนะฮะการหม้อน้ำครับนี่ครับเป็นของแต่งติดรถจากศูนย์เช่นเดียวกัน คอท่อด้านหน้าครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างแฟลิ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวกันล้มด้านเครื่อง กันล้มด้านข้างนะครับเป็นของแต่งตรงรุ่นติดรถจากศูนย์ครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแข็งเครื่องด้านขวาครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักมาครับขาอยู่กลางไม่คดไม่งอครับคันนี้มาเพราะท่อแต่งทรง Leovince ครับแบบ slip-on มา นี่ครับรอบเรือนเบานี่ครับอัตราเร่ง ขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบจานเบรกด้านหลังครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับต้องบอกว่าคันนี้ให้ไปเลยครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบพักเท้าด้านซ้ายครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะมาครับ <coughs> ฟาริงด้านซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวกันล้มด้านข้างฝั่งซ้ายสวยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่ฮะแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะ คันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียงศูนย์บาทหรือว่าฟรีดาวน์นั่นเองฟรีเหมือนเดิมครับค่าจัดไฟแนนซ์ค่าขนส่งทั่วประเทศค่าโอนเงินสดลดได้อีกนะครับที่สำคัญรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นด้วยถ้าคุณมองหา แซด สี่ร้อย เอส อี นะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับราคาเบาๆฟรีดาวน์ครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ